สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม free fire นะคะ คือแบบตอนนี้เก็บของได้เยอะแล้วว่า เมื่อไหร่คุณพลอยจะทำการบ้านเสร็จสักทีอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว สัตว์ทุกตัวไม่รู้จักเพื่อนของพวกเขา รู้จัก รู้จักสิ ฉันต้อง
อ่ะ ลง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 
เหลืออีกสองข้อมั่วได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่คุณเลย
ตายแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันเขตอันตราย
คือ ต้อง ต้องแปล
โอเค ใครที่ดูใน TikTok ก็ไปดูใน YouTube ได้นะ
ช่องอะไรครับ
satang Channel เป็นภาษาอังกฤษ
ชื่อช่องว่าอะไรหรอครับ
ชื่อ satang Channel อยู่ในYouTube เป็นภาษาอังกฤษ
ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
เกิด
อยากดูคุณเล่นนะครับ
คุณก็เข้าไปสิครับ
ได้ครับ
แต่ผมยังไม่ลงตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่
อ๋อ แล้วช่วงนี้คุณลงคลิปบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยหรอก ผมต้องเรียนออนไลน์
แล้วสอบกลางภาคหรือยังครับ
ชอบแล้ว
ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
25ครับ
แล้วคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับ
40ครับ
แล้วคุณได้
25ครับ
เขาบอกผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
สุดยอดไปเลยครับผม
แล้วก็มี คะแนนเก็บเลยนะ
อันนี้ จากการเขียนไทย
ว่าต้องตายแน่ๆเลย
เลยใช้ตัว speed แล้ววิ่งหนีเลย แนะนำให้ใช้ตัว speed แล้ววิ่งหนี เฮ้ยอันนี้ทำไงอ่ะ บอกความเหมือนความแตกต่างระหว่างการออกเสียงประโยคชนิดต่างๆ การใช้เครื่องหมายไว้เว้น
ตาย
หมายวรรคตอน และการลำดับคำ ตามโครง
มันมาถึงเร็วมากเลยนะ
สร้างประโยคของภาษา ต่างประเทศและภาษาไทย
ผมว่าผมต้องไปหลบที่ไหนสักที่
แล้วมันไปเลย แล้วคุณล้มยังล่ะ
ยังไม่ล้ม คุณลองเล่น
คุณต้องวิ่งเข้า เพราะไม่งั้นคุณตาย
ใช่ใช่ใช่